เหมือนท่านเนี่ยได้ดึงอะไรออกมาจากคอนะ เหมือนคล้ายๆประคำ
อืม จะให้หมอ มันเนี่ยคือซื้อนี่หมอนี่เลยเจอกูบอกว่า ว่าจะอาซื้อเนี่ยก็มาตั้งแต่ซื้อนี่นี่มา 你做过包，มือมือซา นี่
เหมือนท่านเนี่ยได้ดึง อะไรออกมาจากคอนะ
ที่มีระเวกที่
เหมือนเขาได้ให้พรพี่พิมพ์นะทุกคน
ตัว ตั้งนี่ นี่ มาติดมาตั้งนี่มา เลอซื้อมาตั้งที่นี่มา你做过包我能听你么？嗯，你听听。
ท่านฤาษีบอกถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เราก็เดินทางกลับกันได้แล้ว พี่พิมพ์กลับมาพี่
嗯，知道，你说在开什么？
เจอฝนมันจะตกเลย ก็ดูทุกคนก็วันนี้นะ มันครึ้มๆนะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็ได้ มาหาก็ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับผีนะทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยกับพี่พิมพ์เนี่ยได้เดินทางมาหาท่านฤาษีนะก็พี่พิมพ์เนี่ยมีอะไรจะมาถามท่านฤาษีด้วยนะครับ เข้ามาเลยพี่
ก็สวัสดีค่ะพิมพ์นะคะ จากช่อง พี ไอ เอ็ม พิมพ์นะคะ วันนี้น้องพิมพ์ก็จะมาหาท่านฤาษีนะคะ เพราะว่าพิมพ์ก็อยากรู้ อ่าเรื่องราวเกี่ยวกับสองสาวเมืองสองพี่น้องนะคะ วันนี้น้องพิมพ์ก็เลยอยากจะมาถามท่านฤาษีนะคะ วันนี้เราก็มากันสองคนนะคะ ยังไงก็เราจะเริ่มเดินทางกันเลยนะคะ
อ่า ก็ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไม่งั้นไม่เป็นกันเสียเวลาเราไปกันแล้ว
นี่นะคะแล้วก็เริ่มเดินทางนะคะ แล้วก็ ให้น้องหลงเดินข้างหน้าเรานะคะ
ครับ ก็ผมเนี่ยไม่ได้มานานเลยนะทุกคนวันนี้อากาศดีมากไม่ร้อนนะ กำลังพอดีทุกคน
แต่ว่าอากาศก็ฟ้าก็ครึ้มๆหน่อยนะคะมัน
ใช่ มันคล้ายๆฝนจะตก
ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าวันนี้ท่านฤาษีจะอยู่ไหมทุกคน ป่านี้คือดูสงบมาก เสียงนกเสียงกาเต็มหมดเลย
ตอนนี้ก็ ฟ้าก็เริ่มร้องแล้วค่ะฝนก็เหมือนจะตกนะคะ
มันคล้ายๆจะตก
เราจะรีบเดินทางกันนะน้องหลง
ใช่
เดี๋ยวฝนจะตกให้นะก่อน
ทางนี้ คือทางนี้มันไม่ค่อยมีคนสัญจร มันก็เลยดูรกๆหน่อย ไม่ได้มานาน นี่เราก็ไปกัน น้ำใสมากเว้ย เป็นดีนะพี่พิม นี่ทุกคนดูน้ำดิ คือน้ำใสมากนะ น้ำนี้สามารถดื่มได้นะทุกคน มันก็จะไหลมา ตามนี้แหละ ก็จะ รีบเดินทางกันนะทุกคน
นี่ค่ะ เดินมากันเหนื่อยมากเลยนะคะ เราต้องรีบเดินนะคะเพราะว่าเรากลัว ฝนจะตกให้น้องพิมกับน้องหลงนะคะ
ใช่ ฝน ฟ้าเริ่มครึมๆแล้วนะทุกคน ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องเป็นเพื่อนแล้ว ก็คราวที่แล้วผมก็ได้มากับท่านหญิงเพชรนะทุกคน ก็ใครที่อยากรู้ก็ไปดูท่าน
มันก็เหนื่อยมากเลยนะ
ได้ที่ ช่องหญิงเพชร
นี่น้องหลงเนี่ยเดินมา ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินอีก ไม่ไกลนะคะก็จะถึงที่ท่านฤาษี อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์ ไปถึงแล้วด้วย ไม่รู้ ไม่รู้วันนี้ มันท่านอยู่ ท่านอยู่พี่พิมพ์
ค่ะใช่แล้วนะทีนี้ ก็ตอนนี้นะคะน้องพิมกับน้องหลงว่า เราเดินมาแบบ เหนื่อยมากเลยนะคะตอนนี้เราก็เดินมาถึง
ท่านอยู่ครับทุกคน
ท่านฤาษีแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
นี่ค่ะ
เฮ้ย มันเขาจะรู้เลยนะว่าเรามาทำอะไร
เดี๋ยวน้องพิมก็ จะไปกราบท่านฤาษีแล้วก็ ถามไถ่เกี่ยวกับสองสาวพี่น้องนะคะเดี๋ยวพิมจะขอเดี๋ยวน้องพิมจะให้น้องหลงตั้งถือกล้องให้นะคะ
มาเลย ก็ตอนนี้เราได้ตั้งกล้องแล้วนะทุก
นี่
你过来这里。
คือบ้ามือก่อ
เอออยากจะซีก็บอกกาดอดับบุมุคีกันเลยอยู่ในที่เนี่ย
พี่พิมพ์ถามว่า จะมาถามเกี่ยวกับ เมืองลับแลที่เขาได้เข้าไปนะ
อาจจะอู้เลอ อาสวะบุญมาใส่แล่บ่มเล่นมือนะคอบุญเสียแต่ตีบะ
เกี่ยวกับผู้หญิงสองท่านนั่นนะ
จะคอหมออันคือเก็บปะงอ เนาะ เรื่องมันสักข้อนี้ คือมีบา
อ๋อพอตอนเช้าเนี่ย
คือเกงอย
อืม
เรื่องมือสักข้อหมอมือสักข้อเนี่ยคือกู้บา
อืม
ถ้าเราไปหาเขากลางคืน
จะปีบาซึ่งจะมาตั้งซึ่งมีบา
ถ้าเราไปหาเขากลางคืนเนี่ยเราจะไม่เจอ นะ
อืม
จะเจอแต่ตอนเช้านะ
อาจจะมาอื้อมานาปุเวก็
อาซึ่งจะมาซึ่งมีบา เอาด้านนี้ใส่ยี่หรือมือสักข้อหมอ
พี่เลือหรอ
นี่มือสักข้อนี่อาซึ่งก็ ดิโซ นี่เตจะบ้าบา
มือนะคอตื้อ เดี๋ยวมีบอกกันย่อบะเน่
นี่นี่
ถ้ากลางคืนเนี่ยเขาไม่ใช่คน
อาซึ่งเลยเสื้อด่า
ดออา บะมีเลมือนะคอเนี่ยจะกมาอื้อมานาบุหรอ
เอาจากก็ มามาเยอะได้ที่นอนคือบ้าบาหมอ
อ๋อมือนะคอเนี่ยต้นนอกบ่เวบ้าบา
อืม
แบบถ้าเราเข้าไปกลางคืนเนี่ยจะไม่เหมือนตอนเช้านะทุกคน
มือนะคอนี่นึกซื้อเลยดีจะเป็นบ้า
เขาจะจำเราไม่ได้เลย
เดนซึ่งแบบแค่นี้หรอ
ดอเฮียดูยมี บันเลปัวเรื่องมือนะคอยี่เนี่ย เลตีบา
อันนี้ บ่เป็นบาตอนนี้ที่นี่ซึ่งตั้มมี
อ๋อมีเลมือนะคอเนี่ย
อืม
อ๋อส่วน
อืม
เอาแต่ซื้อเอาแต่มันซึ่งด้าน
เขาบอกกลางคืน
นี้บา
ถ้าฤาษีบอกว่ากลางคืนไปได้ เดี๋ยวท่านจะให้ของดีกับพี่พิมพ์นะ
อาซื้อนี่เก็บเป็นงอหรอที่สมบูรณ์
เม
เรื่องมือชักข้อนี่หมออาซื้อก็
เม
ก็มีปฏิงอบา
ก็ท่านฤาษีได้บอกว่า
อาซื้อ
ตอนเช้าเนี่ยก็เป็นคนเหมือนเราเนี่ยนะ
อาซื้อก็ เลชูปีนี้ดออาซื้อก็มีตุงบา
เม
อาซื้อก็ มัน เตจะบ้ามา
ดออาป้าก็หมอ อาอาป้าพวกอุดมโนอุดอ ดิโตอุด อวิชชาอา
นี่อาป้านี่ อาป้านี่หมอคือมี เตจะบ้าบา
เขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว
ป้านี่ อาจารย์นี่บา
เขาไม่ได้เป็นคนดีที่เหมือนที่เราเห็นนะพ่อเขา
ว่าจะมือข้อนี่อาจารย์นี่
ทุกคน
ที่สุดเนี่ยบา อาจารย์ก็ชูเกอ
อ๋อมือนะคอเนี่ย
นี่ตัวเลยเลือลูกนี่ ให้กี่บ้านน้องหลาบ้า
เขาบอกกลางคืนนะถ้าไม่จำเป็นจริงไม่ต้องเข้าไปนะ ท่านก็ได้บอกไว้นะ
อีเซก็เลยบังขอ
เอดูสิยาหมออาจจะเดนบัวมุนครเนี่ย เลดกีเบดูสิยามุนครบ่แน่สิกีหินเลบาสิเก็บบ่ย้อนในเก็บยาค่ะเบดูสิยาหมอ
อืมอาซื้อเนี่ยเก็บไปข้าบ้า เอาแต่ซื้ออู้อู้ลบปูเนี่ยซื้อไปเก็บเป็นงอเลย มือสะคอนี่มือนะคอนี่ก็ซื้อ
อืม
ดิโซบแวบา
อ๋อ
เขาไม่ใช่เหมือนเรานะทุกคน
ซื้อกา หาคือ ตามมีหม้อ
ได้ยินเลยคืออาจจะ บ้าบ่หยิบลีลาจะดูหน่อยแต่บ้าบะเนี่ยอาจจะก็มาอื้อมานายา
นี่ซื้อกันมาอื้อนะเซอ
ดอ เยเยเยกันเลยคืออาจจะเยเยแต่แล้วก็เจ็บบ่เยอุ่นน้ำมีบ่ได้จอจอซอติมเลยที่อุ่นน้ำมีว่า
โอ้ ก็ตอนนี้ที่นั่น
อ๋อเดี๋ยวเขาจะให้ของดีกับพี่พิมพ์
เม่
นี่มาปีบาซื้อนี่
พอเวลาเข้าไปเนี่ยเก็บไว้ป้องกันตัว
เมเนเมท่านกี่ฮี
ได้ที่ไหนนี่
เม
นั่นบาอุปเดี๋ยว
เม
ตอนนี้อีเต้ซื้อนี่ ที่เหรอ
เม
ดิโซใต้ประตูหมอ นี่เราจะเต้ซื้อบริบาว
อืม
ดอ อูแล้วตาอุปเนี่ยซื้อบ่ เออ เอาจะซื้ออูแล้ว ให้อูแล้วตับไหน
อืม
ซื้อนี่มีสักข้อนี่หมอซื้อก็ดีสบแว่หรออมีซีอทีซี
อืม
ลูทีซี
ตอนเช้านี่เขาเป็นคนปกติเหมือนเราหมดทุกอย่างเลย
ดีซีเลยเหรอลูมือข้อนี่หมอ ซื้อนี่จะมีตาอูเลออาตาบาอาตานี่ กระสันติงอลึกขึ้นเลยเหรอ โดยเตลีอาซึตุมมิเลนี่ให้กี่บ้านนอกบา
เม เม
ถ้ากลางคืนเนี่ยถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราไม่มีอากาศ
อืม
โอกาสกลับเข้า มาเลยนะทุก
มาปีบาตอนนี้ในกินนตามีมี
เม เลเม
โอเค นี่จะลีโลหรอ
เม
นบาปีบาในนมิเลนี่นเลจอดด้านเอาด้านมาตันมีสิบา เลเลมึงนะเขาได้มาสิบา
เม
เราจะตายอี อีป้าลูกอันนี้ค่อยอีสิ่งอย่างนี้คือแค่ คือ
เนบ้านนี่ยา
อืม
เลนกี้เลโจ เลคือตะเกียเนี่ย
อืม แต่แต่กระจูหรอมอ
เม
มี
บลิบลิ
แม่ เรือหน้าหมอ
เม
ก็อีกเลยขึ้นซื้อว่า
เม
อ่าอืม ไป
พี่พิมพ์ถ้าฤาษีบอกให้ไปหาเขาเลย
เฮ้ย
เขาจะให้ของดีพี่
คือว่าซื้อเอาได้แค่ตีหนึ่งไปว่า
ลูกคนเดียววะ
อืม
อืมที่เหลือเราจะมุดอะค่ะ
อืม
เหมือนท่านเนี่ยได้ดึงอะไรออกมาจากคอนะ เหมือนคล้ายๆประคำ
อืม จะให้หมอ มันเนี่ยคือซื้อนี่หมอนี่เลยเจอกบว หมอจะอาซื้อเนี่ยก็มาตั้งซื้อนี่มีบา ดีตัวกบมือมือซา นี่
เหมือนท่านน่ะได้ดึง อะไรออกมาจากคอนะ
ที่นี่ละเวกที่
เหมือนเขาได้ให้พรพี่พิมพ์นะทุกคน
ตัว ตั้งนี่ นี่ มาตีบาตันบา เออซื้อบาตันที่นี่บาดีตัวกบวเลยที่นี่เนาะ อืมดีที่นี่
ท่านฤาษีบอกถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เราก็เดินทางกลับกันได้แล้ว พี่พิมพ์กลับมาพี่
อืมดีแล้ว ดีตัวแต่แค่จุ๋ม
เจอฝนมันจะตกดิ ก็ดูทุกคนก็วันนี้นะ มันครึ้มๆนะ ก็วันนี้นะพวกเราก็ได้ มาหา พี่พิมพ์เขาให้อะไรพี่พิมพ์มา
เขาให้
มาสัก
เหมือนเป็นสร้อยใช้คุ้มครอง
อืม
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าพอเราเข้าไปในเมือง ใช่ไหมพี่
เขาบอกว่า เออเวลาน้องพิมพ์เนี่ยไปหาสองสาวนะคะพิมพ์ก็ อาจจะได้มีของดีติดตัวเขาก็จะได้ไม่ทำอันตรายพิมพ์ได้พ่อเขาเองต่อให้มีวิชาขนาดไหนก็ไม่สามารถทำอันตรายพิมพ์ได้นะคะต่อให้พิมพ์จะไปกลางวันหรือกลางคืนนะคะก็ไม่สามารถทำอะไรน้องพิมพ์ได้นะคะเพราะว่าท่านฤาษีนะเขาให้ของดีน้องพิมพ์มานะคะนี่เขาปลุกเสก มากับดนนะคะแล้วก็เขา เรียกไงอะ เอาออกมาจากคอเลยนะคะเพื่อให้น้องพิมพ์สวมใส่น้องพิมพ์นะคะเขาบอกว่า
ใช่
หญิงสาวเนี่ยจากที่น้องพิมพ์พูดคุยกับท่านฤาษีนะท่านฤาษีบอกว่า สองสาวเนี่ย อ่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเขาก็เป็นคนปกติเหมือนเราไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย อ่าเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็ไม่สามารถพูดได้ว่า คือกลางคืนเนี่ยเขาเป็นอะไรแต่ถ้าเราไปกลางคืนเนี่ยก็ให้เราระวังตัวให้หนุดใส่สร้อยนี้ตลอดห้ามถอดเลยเขาบอกเพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันเป็นเวลาของเขา
อ่า
แล้วก็เขาเขาจำพิมพ์ไม่ได้ถ้าเป็นกลางคืนเพราะจะไม่เหมือนกลางวันอย่างกลางวันเขาก็ใช่เป็นคนแล้วก็จำเราได้แต่ถ้าเป็นกลางคืนอะเขาจำเราไม่ได้เพราะว่า
ใช่ เขาก็เป็นคนปกติ
อาจจะเป็นเพราะว่ามีมนต์บางอย่าง สะกดเขาสองคนก็เลยทำให้จำเราไม่ได้
ใช่
ก็ คลิปนี้นะคะพิมพ์ก็ ต้องขอบคุณท่านฤาษีด้วยนะคะที่ เขาให้ของดีน้องพิมพ์ไว้ห้อยติดตัวเวลาไปหาหญิงสาวเนี่ย แม้ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนน้องพิมพ์ก็จะได้ ปลอดภัยนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องกลัวแล้วพอทีนี้พิมพ์ก็อยากรู้ว่ากลางคืนเนี่ยทำไมหญิงสองสองสาวเขาไม่อยากให้น้องพิมพ์ไปพิมพ์ก็พิมพ์เองก็อยากรู้ พอทีนี้น้องพิมพ์ก็ได้ของดีละ ไว้น้องพิมพ์มีเวลานะคะน้องพิมพ์ก็ จะไปตามคำชวนของสองสาวนะคะวันนั้นเนี่ยเขาชวนพี่ไปนอน
กลางคืนแล้วพี่
พี่ใช่พี่ก็ไม่กล้าไปนอน รอบนี้น้องพี่ได้ของดีละพี่ก็อยากอยากจะรู้ว่ากลางคืนมันเป็นอะไรทำไมถึงเขาไม่อยากให้เราไป เผื่อเขาอาจจะโดนมนอะไรที่ สะกดเขาถ้าเราช่วยได้เราก็จะได้ช่วย
ใช่พี่ใช่
ก็คลิปนี้นะคะก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืม
ก็คลิปนี้ก็
เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์นะคะ
ใช่ครับ
แกก็คลิปนี้น้องพิมพ์ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
ก็คลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะทุกคน ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ
สำหรับคลิปนี้น้องพิมพ์ก็ต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอลาทุกคนครับสวัสดีครับ